เฮ้ย มึงปีนเกลียวหัวปาล์ม
อะไร
มึงปีนเกลียวหัว
มีอะไร
กูบอกแล้วกูไม่ว่ามึงก็ปีนเกลียวกู
แล้วถ่ายอะไร
ถ่ายแล้วมันก็เรื่องของกูปะ
พี่มาทำไม
เอาแล้วมึงด่ากูทำไมกูถามหน่อยกูบอกว่ากูไม่มากูอยากมา
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆคนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคน
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมวันนี้เราอยู่กันในช่วงเสือชอบแกล้งครับผมวันนี้ครับผมเป็นวันที่ผมจะเดินทางไปปาจีนครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพนะครับบ้านจานทีมนะครับผมวันนี้ผมจะเดินทางไปปาจีนบุรีก็คือวันเกิดปาล์มทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมไปวันเกิดน้องๆทุกคนนะครับตอนนี้ก็ถือถ่ายเองนะครับผมเออวันนี้จะไปวันเกิดปาล์มแต่ว่าผมจะโทรหามันบอกว่าผมไม่ได้ไปก็คือแบบจะหาเรื่องอะเพราะว่าผมไม่ได้เจอกันเลยนะครับช่วงนี้ผมเครียดแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ออกไปเจอใครแต่ว่าตอนนี้ผมแค่รู้สึกว่าผมอยากออกไปเยี่ยมน้องๆทุกคนแล้วก็จะกลับบ้านสุรินทร์นะครับแค่รู้สึกว่าอยากไปอยากไปเยี่ยมน้องๆอยากไปเยี่ยมญาติที่แบบไม่เคยไปเยี่ยมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเออแต่ว่าวันเกิดน้องผมไปอยู่แล้วล่ะแต่ว่าผมจะบอกมันว่าไม่ไปแล้วผมจะไปเซอร์ไพรส์มันนะครับผมจะไปเซอร์ไพรส์แบบว่าคือคือไม่ไปแต่ผมจะหาเรื่องทะเลาะกับมันเว้ยแล้วให้มันท้าผมอ่ะเพราะมันชอบเป็นเด็กปีนเกลียวใช่ไหมผมจะให้มันท้าผมแบบแม่งอยากใส่พี่ว่ะหรืออะไรก็ช่างแบบมันหาเรื่องผมแล้วผมจะทำเป็นแบบเอองั้นงั้นเดี๋ยวกูไปไปถึงผมจะไปหาเรื่องมันเหมือนจะไปต่อยมันอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเข้าไปกอดอะไรเงี้ยแล้วก็ Happy birthday to you อะไรเงี้ยครับทุกคนโอเคตอนนี้ผมจะลองโทรหามันก่อนนะครับผมว่ามันจะรับผมปะ ผมจะไม่เปิดกล้องนะแล้วมันสงสัยนะครับ
เดี๋ยวพี่
ปาล์ม
ครับ
จะถึงวันเกิดเองแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
เออปีนี้พี่ไม่น่าได้ไปหรอกเฮ้ยขี้เกียจไปว่ะ
เอาแล้วนะคุยกันแล้ว
ก็ไม่รู้อ่ะแม่งเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วอ่ะไม่รู้จะไปทำไมไม่ได้สำคัญอะไรกูว่าเออ
โอ้ดูคำพูด
เออแบบปีนี้ไม่น่าจะได้ไปอ่ะ
โอ้น่าเบื่อไอ้อะ
เอ้าเอ็งด่าพี่อย่างนี้เลยเหรอ
อุตส่าห์
เอ็งพูดไอ้เหี้ยเลยเหรอ
อุตส่าห์ อุตส่าห์จองนู่นจองนี่ไว้ให้แล้ว
จองอะไร จองบ้านอะนะ
จองที่บ้าน
ผมก็
ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้อของกิน
ผมก็ให้คนอื่นไปเลยมันก็เงินไม่กี่บาทเองโอ้ระดับปาล์มแล้วกลัวอะไรวะ
แล้วแต่พี่แล้วแต่ไอ้เหี้ย
เอ้ามึงด่ากูเหรอปาล์ม
กูแม่งนับถือแม่งหรือแม่งทำ
เอาเฮ้ย
แล้วแต่แล้วแต่
ผมพูดอย่างนี้มึงแรงเกินไปปะวะ
แล้วแต่
อย่าให้มันเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้ากูไม่ไหวกูไปกูไปต่อยแม่งถึงบ้านเลยเอาดิไอ้เหี้ย
เออก็มาดิ
มึงท้าเหรอปาล์มท้าเหรอ
แต่กูไม่อยากคุยกับพวกไม่มีสัจจะ
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวรอเลย
น่าเบื่อไอ้เหี้ย
แม่งกวนตีนนะเกินไปละ เอา ทุกคนมันโหโมโหจริงว่ะเสียงมันเพิ่งตื่นด้วยผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับจริงๆปาล์มมันไม่ได้เป็นเด็กก้าวร้าวอะไรนะเว้ยแต่ว่าแค่ปาล์มมันเป็นเด็กที่ไม่ชอบแบบคนผิดสัญญาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ช่างแหละแต่ว่าถ้าผิดสัญญาอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกไม่ดีนะผมเข้าใจน้องมันนะผมรู้นิสัยน้องมันนะครับเออแต่ว่าปาล์มไม่ได้เป็นเด็กที่ก้าวร้าวอะไรนะครับถ้าใครที่ดูอยู่ก็อย่าไปด่าอะไรมันมากนะครับผมนะเออน้องก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับแต่ว่าน้องอ่ะปกติน้องให้ความเคารพผมไม่ต้องกลัวแต่ว่าอันนี้มันน่าจะแบบว่ากำลังมึนงงเลยเดี๋ยวมันก็คงขอโทษผมแหละแต่ว่าผมจะไม่รับสายละผมจะขับไปถึงบ้านเลยแล้วผมจะแบบไปถึงไปหาเรื่องเลยเออแต่ผมจะผมต้องผมต้องคุยกับไอ้ตีเว้ยผมต้องคุยกับคนอื่นเว้ยไม่งั้นเดี๋ยวผมโดนลุมเข้าใจป่ะผม ต้องคุยกับคนอื่นแล้วให้คนอื่นมาช่วยถ่ายดีกว่าเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วผมจะโทรหาตีนะครับให้ตีแบบออกมาหาผมอะไรประมาณนี้โอเคไปงั้นเราเดินทางกันนะผมวันนี้หลายชั่วโมงเลยไปปราจีนบุรีกันไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ด้วยครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมีแกล้งกันยาวๆทุกคนป่ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงหน้าบ้านแล้วนะครับทุกคนนะผมโทรหาตีก่อนใช้เวลาขับประมาณสามชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงกว่ากับสามชั่วโมงนะครับก็ถือว่าไม่ได้ไกลมากนะครับทุกคนไปผมโทรหาตีก่อนตอนแรกผมคุยแล้วแต่ผมไม่ได้ถ่ายไงก็คือง่ายๆง่ายๆคือวันนี้ทุกคนรู้หมดยกเว้นไอ้ปาล์มนะโอเค you know ฮัลโหลตี
ฮัลโหลครับพี่
ทำอะไรอยู่
อาบน้ำอยู่ครับพี่
ชิบหายพี่อยู่หน้าบ้านแล้วเว้ย
ใช่เหรอ
เออตอนเนี้ยไม่มีใครรู้นะเว้ยไม่มีใครรู้มีแค่เองกับพี่แล้วก็คนอื่นรู้ใช่ไหมยังไม่ได้ปาล์ม โอเคงั้นอาบน้ำเสร็จแล้วรีบออกมานะพี่รอข้างหน้าตรงสนามเด็กเล่นนะ เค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 โอเคครับโอเคทุกคนตอนนี้ผมเตรียมกับตีละเดี๋ยวผมรอตีอาบน้ำเสร็จแล้วออกมาเดี๋ยวผมจะจอดรถตรงนี้แหละเพราะว่าเพราะเดี๋ยวผมถ่ายดูนะไม่มีใครอยู่ข้างหน้าบ้านเลย ทุกคนดูดิ ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะเออเห็นปะไอ้ไอ้ไอ้ขับมา
ทำไมพี่ไม่เอาถ่ายคลิปกำลังจะถามเลยว่าทำไมพี่ไม่เข้าไป
เฮ้ย ฮะลอยตีมารับ
ไม่เดี๋ยว อ้าวทำไมอ่ะ
ลอยปลาไม่รู้
เอาละ
เออวันนี้พี่มาต่อยปาล์มไง
โอเคเดี๋ยวผมมาพี่ผมไปซื้อ
โอเคโอเคโอเค
ของ
ทุกคนไอตีมาแล้วตีมาแล้วตีมาแล้ว ผู้ร่วมอุดมการณ์ ผู้ร่วมอุดมการณ์มาแล้วไหม
เอาพอดีพี่
เดี๋ยว
พอดี
ยังไง
เข้าไปเลยไหม
เข้าไปในเลยใช่ไหมโอเคโอเคไปมันอยู่มันอยู่ในห้องคอมปะปาล์ม
ใช่อยู่ห้องพี่เฟิร์สห้องพี่เฟิร์สเดี๋ยวพาไป
โอเคปะ โอเคโอเค ลุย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  ตอนนี้ถึงแล้วครับผู้ร่วมอุดมการณ์
ใช่
ถือถือเนียนๆเว้ย
ให้ผมถือเนียนๆเลยใช่ไหม
ใช่เนียนๆเนียนๆโอเคไปทุกคนลุยฝ่ามึง
ได้ได้
ตีห้องไหน
ห้องห้องห้องนี้ห้องนี้
ห้องนี้เหรอ
ข้างๆอ่ะพี่เดินไปตรง
เอาแล้วห้องนั้นล่ะ
ตรงนั้นมีแต่พวกไอ้ไอ้ไอไอ้เจม มันทำเพลงอยู่
ห้องนี้ไม่มีใครเลยทุกคนโอ้โห
มามาอะไร
ไปทุกคน เฮ้ย มึงปีนเกลียวหัวปาล์ม
อะไร
มึงปีนเกลียวหัว
มีอะไร
กูบอกแล้วกูไม่ว่ามึงก็ปีนเกลียวกู
แล้วถ่ายอะไร
ถ่ายแล้วมันก็เรื่องของกูปะ
พี่มาทำไม
เอาแล้วมึงด่ากูทำไมกูถามหน่อยกูบอกว่ากูไม่มากูอยากมา
เฮ้ย
Happy birthday to you
โอ้เกิน เฮ้ยกูทำคนหน้าโคตรจริงจังเลยอ่ะ
ไม่หยอกเล่น
โอ้ แล้วไหนบอกไม่มา
ไม่ Happy birthday ไงโอ
โอ้ขอบคุ้ณพี่แล้วไหนบอกพี่ไม่มา
วันเกิดน้องใครจะไม่มาก็มาทุกคนไหม
โอ้
เออหันหลัง
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
ก็ ไม่มีอะไรของขวัญอะ
ไม่เป็นไรขอแค่พี่มาผมดีใจ
มีอยู่แล้วก็ของขวัญก็รอดูคลิปปาล์มนะครับหรือว่าหน้าก็ได้ถ้าปาล์มทำคลิปก็รอดูคลิปปาล์มแล้วกัน
สาระ สาธุครับแต่เรื่องผมขอบคุณมากที่พี่มาแล้วผมมีรางวัลให้พี่เหมือนกัน
อะไร
Dude! What the fuck?
มาเป็นกองเลยมั้งเนี่ย
เอาผมรักพี่รักพี่ให้เป็นของขวัญ
เอาจริงๆทุกคนผมชินแล้วจริงๆมันขาดอีกคนหนึ่งเนาะ
ไปไอหยก
เสียดายก็เหลือหยกหยกน่าจะมาอยู่แล้วแหละครับถ้าไม่มาก็เกินอ่ะอ่ะบอกเลยถ้าหยกไม่มาไม่หมา
ใช่แสดงว่าไม่รักผมจริง มาหยกมา
มาอยู่แล้วครับก็ถามมันอยู่นะครับทุกคนเออวันนี้ไม่ใช่วันเกิดนะ
ผมว่า
อีกอีกอีกสองวันเนาะ
อีกถ้าถ้าถ้าเออเออมาสองวัน
วันนี้วันที่สิบสองจริงๆเลยวันที่สิบสองแล้วก็วันเกิดปาล์มที่สิบสี่
ครับ
เราจะไปที่ไหน
ไปเกาะล้านครับ
มีคลิปไหม
มีจะถ่ายดู
เออ ก็รอดูในช่อง NONTAWAT N.T นะครับก็จะมีคลิปแบบเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับผม บอกก่อนว่าเราไม่ได้เจอกันมากี่เดือนแล้วถึงห้าไหม
ไปถึงวันนั้นเจอบ้านมารี
คือไม่นับจากบ้านพี่มารีดิเอานับตั้งแต่แบบที่พี่มาบ้านผมเนี่ย
ก็อุ้ยนานนะใช่
สี่อ่ะมีสี่ขึ้นนะ
เกินเกินประมาณห้าหกเดือน
ประมาณนั้นอ่ะ
ก็นานอยู่ครับก็คิดดูไว้เมื่อกี้ย่ามาถึงย่าถามหาเลยไหนแบบไม่เอาแฟนมาด้วย
เออ
น้ำตาแทบร่วงอ่ะ
โอ้โห โอ้โหโคตรเจ็บอ่ะ
เออไม่เป็นไรเราก็ต้องยิ้มให้ย่าเห็น
ครับผม
เออ
ยิ้มแต่ข้างในเราพังยับไง
พี่นอนไหน
นอนนู่นนอนกับผมเลย
นอนอะไรอีกแล้วใช่ไหม
ใช่
มีสาวไหม
แล้วแต่ถ้าพี่อยากได้ก็มีให้ ถ้าพี่อยากได้ก็มีให้
เฮ้ยมาดิมาดิ
เนี่ยอยากได้ถามที่ต่อยเจม ไอเจมทุกจังหวัดแล้ว
ใช่เหรอสวัสดีครับอันนี้คือผู้เชี่ยวชาญเรื่อง
โอ้โห
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่
แบนแบนไม่เอาเอาใหม่เอาใหม่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสาวใช่ไหมครับ
เป็นเป็นเป็นไกด์พาเที่ยว
อ๋อ
ไปใกล้มาเที่ยว
ในช่องมีจีบสาวเปล่า
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีจีบสาวแต่ว่าเวลาถ้าไปงานไหนเจมได้ทุกคนได้ทุกจังหวัด ศรีเกตอุบลโคราช
เย็ดเข้
เอ่อพัทยาเจมได้หมดแล้ว
ได้หมดแล้ว
สาระ
ไอ้เหี้ยจะมาใกล้กูน่าจะไปเอง
ไอ้สาระเลย
ไม่ถ่ายแล้ว
ขอบคุณมากพี่
โอ้
ที่มาหา
วันนี้ก็น้องน้องชายก็ทำเพลงเยอะนะครับผม
ครับผม
มีแต่เพลง
ฝากด้วยฝากติดตามด้วย
มีแต่เพลงโอเคโอเคนะครับก็มีเพลงใหม่
เพลงโอเคโอเคแปลว่าอะไร
โอเคก็แปลว่าใช่เลย
ฝากด้วยครับฝากด้วย
น้องเลยไม่อินผมชอบเพลงนี้ที่สุด
เอาดีสาระ
ใช่
cover
เฮ้ยเพลงนี้ร้องคนเดียวด้วยนี่
ใช่ครับ
เออใช่ผมชอบที่สุดแล้วผมฟังตั้งแต่ท่อนฮุกแล้วผมชอบเลยเพราะมันเหมือนกับมันผสมลูกทุ่งไปนิดนึง
อ่า
เออแบบผมในหัวใจลูกทุ่งไง
เอางี้ดีกว่าถ้าคลิปเนี่ยคนคอมเมนต์เอาถ้าพันคอมเมนต์พันคอมเมนต์หนึ่งหมื่นไลค์หมื่นห้าไลค์หนึ่งหมื่นห้าพันไลค์
มันถึงอยู่แล้วมึงจะขออะไรมันถึงอยู่แล้วเนี่ยมึงต้องพูดอีก
ถ้าหนึ่งพันคอมเมนต์หนึ่งหมื่นห้าพันไลค์ยอดวิวไม่ต้อง
เออ
ขอแค่นี้จะฟีทเพลงกับพี่เสือ
เย็ดเค
สาระ
ดูถูกคนดูไม่ได้นะ
เออเอาดิพลังคนดูเอาดิ
เอาดิ เอาดิทุกคน
ถ้าถึงอ่ะเดี๋ยวมีแบบให้เออเดี๋ยวส่งบีทให้พี่เสือทำสาระเลย
เฮ้ย
ถ้ามีอ่ะถ้าถึงนะ
จริงไหมเนี่ย
เออจริง
มันจะเป็นเพลงแรกไงนะ
เออเพลงแรกนี่แหละ
โอ้โห
เอาเลยสาระด้วย
ถ้าใครถ้าใครอยากผมฟีดกับปาล์มนะครับก็ตามนั้นครับทุกคน
อืม รอดูนะครับถ้าถึงอ่ะเอาจริงด้วย
แล้วเพลงใหม่มีไหมตอนนี้
เพลงใหม่มีครับนี่เพลงใหม่อยู่ในเครื่อง มี
ที่หนึ่งได้ไหม spoil
เอาได้ให้เอาเพื่อคนดูได้
spoil เออ spoil นิดนึง
แล้วพี่เสือบอกด้วยว่าชอบไม่ชอบ
เออผมก็ไม่เคยฟังนะผมก็ไม่เคยฟังอันนี้เป็นเพลงคนเดียวหรือว่าเพลง feat
เอาคนเดียวครับคนเดียว
เฮ้ยคนเดียวด้วยว่ะ โอ้ย
ไหนไหนไหน เย้เฮ้ยแนวนี้มาได้ว่ะบีดมาได้ว่ะชอบชอบ
เพลงแนวตั้ง
มีเสียงระนาดไหม
มีมั้ง
มีด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าผมไม่รู้อ่ะน่าจะมี
คือมันมันมันฟังแล้วมันออกแนวหวานเนาะอย่างเงี้ยเนาะเออมันแบบสบายหูอะ
ไม่ว่าจะรักไม่ว่าจะหลงเพียงใด
เฮ้ย
ฉันก็คือตัวฉันไม่ต้องไปเทียบเทียมพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ย
พอแล้วพอแล้วเอาแค่นี้พอ
เพลงนี้ได้เว้ย
พอแค่นี้พอ
เพลงนี้น่าจะสิบล้าน
สาธุ
เอาเอาจริงๆไม่
สาธุดีกว่า
ไม่จำจำเพลงไอ้ไม่อินได้ไหม
เออ
ก็พูดอย่างนี้
เออ
เฮ้ยแต่นะอันนี้ผมพูดจากใจจริงกับเพลงนั้นเพลงนั้นเพลงนั้นชอบจริง
สาธุ
ชอบกว่าทุกเพลงนะ
เหรอแต่ก็ดีคนละแบบคนละอย่าง
เออใช่ชอบกว่าทุกเพลง ใช่เอาง่ายๆเพลงไหนที่แบบคล้ายๆแบบมีลูกทุ่งผสมกูชอบหมด
เออเพราะพี่เสือชอบไหม
ไม่รู้ทำไมนะโอเคทุกคนงั้นก็เจอกันนะครับผมก็เดี๋ยวมีบรรยากาศบรรยากาศอะไรก็เดี๋ยวเก็บๆให้แล้วกันนะครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้าคลิปมันเกิดเต็มๆก็เดี๋ยวไปดูช่องน้องปาล์มนะครับก็
ครับ ขอบคุณพี่เสือที่มาหาด้วยนี่ขอบคุณจริงๆโอ้
มาอยู่แล้วแหละไม่มาไม่ได้หรอกพี่ชัวจังไร ไม่เป็นวันเกิดวันสำคัญของน้องเราก็ต้องมานะครับ
แต่ตั้งแต่เกิดมาเอาสาระไม่เคยจัดเยอะขนาดนี้
นี่จะเป็นครั้งแรก
อันนี้ครั้งแรกที่จัดเยอะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราเนี่ยเราทำงานอย่างเงี้ยเราเราทำหนักมาตลอดไงเราแค่อยากให้แบบรางวัลตัวเองอะเออแล้วก็อยากแบบสนุกอะแค่นั้นแหละก็เลยแบบเออไหนๆก็เราทำมาก็ได้เยอะพอสมควรแล้วแหละก็เราก็จัดไปนะครับ
ใช่ จัดไปนะผมก็หมดประมาณกี่ล้านนี้
ผมไม่ไม่ถึงอะ
เอาไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงนะหลักหมื่นละพอ
อุ้ยอย่างนี้ไม่มีของขวัญไม่ได้หรอกก็
เกินครับ น่าจะเกินหลักหมื่น
ของขวัญก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันคลิปต่อไป
เออ ครับขอบคุณมากแต่เอาจริงไม่ได้หวังอะไรหวังแค่เนี่ยให้พี่น้องมาสนุกกันแค่นี้พอ
เออ ก็ดูดิเนี่ยของขวัญ
อุ้ยไอ้เหี้ยโคตรนานสองปีใช่ไหม
สองปีแล้ว
สองปีอันนี้ที่ผมซื้อ
ใช่ ปาล์มให้นะครับก็รักษาอย่างดีดูดิไม่มีรอยมีอะไรเลยถ้าเกิดไม่ใส่ผมก็จะเอาใส่ไว้ในเก๊ะที่แบบ
โอ้โห โคตรดีอะเหี้ย
ใช่ครับเพิ่งใส่วันนี้
ดูแล
เออที่เหลือเก็บไว้
ไม่ใส่ ใส่ตลอดดูในคลิปได้
ไม่ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยก่อนจะมาหากูว่าควานหาอยู่สักพักนึงอะพักใหญ่อะ
ไม่ไม่ไปเปิดดูคลิปไหนก็มีเออ
นะอ๋อของจริงว่ะ
ใส่ใส่ไว้ตลอดไม่มีตังค์ซื้อใหม่ ก็คิดถึงน้องทุกคนแหละก็คือก่อนหน้านี้ก็งอมๆเครียดๆหลายๆเรื่องครับชีวิตส่วนตัว
ใช่เดี๋ยวก็ไปหาโยกอีกคือพวกเราไม่ได้ลืมกันนะเว้ยแต่ว่าเราต่างคนต่างทำหน้าที่เนาะ
ใช่ ใช่ต่างคนต่างมีหน้าที่คือเมื่อก่อนเราไม่รู้ว่าเราจะโตไปขนาดไหน
ใช่
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราแบบจะไปรวมกันเนาะ
อืมอืม
เราไม่ได้คิดว่าเฮ้ยปาล์มมันจะเป็นแบบ
ใช่
คือถามว่าพวกเราโตไวไหมก็โตไวนะ
ใช่ครับ
ใช่โตไวเยอะเยอะ
ของจริงด้วย
เออก็โตไวปาล์มก็แบบตอนนี้ก็แบบมีทีมงานมีแบบเออได้ปั้นตีปั้นเจมนู่นนี่นั่นในหลายคนก็ก็ดีนะ
ครับ ก็ดีทำเรื่อย
ใช่แต่ก็เหลือรอปาล์มมีเมียแล้ว
ๆใช่ครับรอ
โอ้ยมีแล้วครับ มีแล้วครับทุกวันนี้
มีแล้วอ้าวมีแล้วทุกคน
ทุกวันนี้ก็มี
พี่เดี่ยวรู้แล้ว <laughs> พี่เดี่ยวรู้แล้ว
น้องสะใภ้ผมเองไอ้น้องผมเอง
ไม่ต้องพูด
ก็น้องพี่ไหมล่ะ
เออก็ใช่เนี่ยเราคิดไม่ไปก็เลิกกัน
เออ เอาทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
เฮ้ยไม่ได้น้อง
ไปปิดเถอะ
โอเคไปแล้วทุกคนสวัสดีครับผม
ครับ